สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามข่าวสารของวงการบันเทิงจีนนะคะ ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจนะคะ ไปให้น้องจ้าวลู่ซือกันนะคะ ก็คงจะต้องพักฟื้นก็เป็นโอกาสอันดีเนาะช่วงนี้ก็เหมือนหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ หวานมีข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องจ้าวลู่ซือค่ะ ข่าวนี้นะคะก็ไปรวบรวมมาจาก Sohu Entertainment นะคะ วันที่ สามสิบธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นอันว่านะคะ เมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงแบบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็วงการบันเทิงนั้นเรียกได้ว่าสั่นสะเทือนเลยค่ะ ด้วยเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทีมงานนะคะ ของดาราสาวค่ะ น้องจ้าวลู่ซือของพวกเรานะคะ ซึ่งทำให้เกิดความปั่นป่วนนะคะ บนโลกอินเทอร์เน็ตกันเต็มไปหมดเลย กระตุ้นความสนใจของสาธารณชนอย่างกว้างขวาง แล้วก็มีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับประเด็นการป่วยของน้องจ้าวลู่ซือนะคะในตอนแรกนะคะ ข่าวก็จะเงียบๆมาเรื่อยๆ จนกระทั่งนะคะ มีภาพที่บีบหัวใจนะคะ ของพวกเราเองด้วย แล้วก็เหล่าบรรดาแบบเออแฟนๆที่คอยติดตามให้กำลังใจน้องจ้าวลู่ซือเป็นภาพที่น้องจ้าวลู่ซือนะคะ จ้าวลู่ซือกำลังนั่งอยู่บนรถเข็นค่ะ ใบหน้าซีดเซียว ดูเหนื่อยล้ามากนะคะ ไม่มีแรงขยับเขยื้อนอะไรแบบนี้ คือ คือนอนเอียงเลยอ่ะ เหมือนแบบหมดแล้วหมดแรงแล้วนะคะ จากนั้นเธอก็ถูกเจ้าหน้าที่นั้นคือเขาเรียกว่าดันรถเข็นนะคะ ผลักรถเข็นไปด้านหน้าอย่างเร่งรีบค่ะ ราวกับว่าพลังงานในร่างกายของน้องจ้าวลู่ซือนั้นกำลังจะหมดลงนะคะ ซึ่งจากภาพนี้พอมันถูกเผยแพร่ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก็ทำให้แฟนๆตกตะลึงในทันทีทุกคนก็ตามหาข่าวกันใหญ่เลยน้องเป็นอะไรน้องประสบอุบัติเหตุหรือว่าน้องมีอะไรผิดพลาดในการถ่ายทำหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ค่อนข้างจะนานมากกว่าจะมีการ confirm ว่าอ๋อเป็นการที่น้องจ้าวลู่ซือนั้นป่วยนะแบบร่างกายมีมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ ในระหว่างการถ่ายทำก็คือสุขภาพไม่ไม่ค่อยดีมาเริ่มเริ่มอยู่แล้วแต่ทีนี้ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ แล้วทำให้ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะแล้วก็อ่อนแอลงอ่อนแอลงนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เธอยังต้องเหมือนมีตามข่าวนะ ก็คือน้องจ้าวลู่ซือนั้นมีภาวะแบบแบบวูบอะเพื่อนๆ คือไม่สามารถจะยืนจะยืนได้นานๆอีกด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เธอนั้นก็สู้มากเลยนะคะ ก็ไม่ยอมถอยค่ะ ก็ยังคงถ่ายทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงขั้นที่น้องจ้าวลู่ซือต้องอาศัย ถังแบบเหมือนเป็นถังออกซิเจนแบบเล็กๆอ่ะคือใช้ตลอดเวลาหลังจากที่ที่หยุดการถ่ายทำคัดฉากนี้ปุ๊บน้องจะต้องเอาออกซิเจนนั้นมานะคะใส่ตรงบริเวณจมูกนะคะจากนั้นก็คือพักผ่อนอยู่ในบริเวณกองถ่ายนั่นแหละค่ะขณะที่กำลังทำการถ่ายทำนะคะซึ่งณจุดนี้ก็โอ้โหพอข่าวแบบนี้มันออกมาก็ยิ่งสร้างความรู้สึกแบบประมาณว่าอะไรการดูแลศิลปินกันอย่างไรนะคะคือไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหวก็ควรจะพักก่อนไหมนะคะทีนี้ก็กลายเป็นว่านะคะมีกลุ่มหลายๆกลุ่มเลยค่ะก็ขึ้นมาบางกลุ่มก็อ้างว่ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็โพสต์เรื่องราวใหญ่โตไปบานปลายค่ะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็พยายามจะค้นหาให้ได้ว่าตกลงแล้วเจ้าลู่ซือเป็นอะไรเพราะว่าเป็นห่วงมากอะไรประมาณนี้นะคะก็ยิ่งฮึกคือคือแบบมันฟูขึ้นมา แบบมันพลึบพลึบพลึบขึ้นมาเลยนะคะจนกระทั่งทางด้านของสตูดิโอตื่นแล้วค่ะเจ้าลู่ซือสตูดิโอนะคะเหล่าบรรดาทีมงานคงจะรู้สึกว่าเออลืมตาขึ้นมาได้ได้เปิดหูเปิดตาก็เลยตอบกลับมาบ้างนั่นเองนะคะก็เลยทำให้เรื่องราวก็ดูเหมือนจะเบาบางลงนิดนึงเพราะว่ามันก็เหมือนกับแบบมีการส่งเสียงส่งสัญญาณมาจากแบบทีมของทางน้องเจ้าลู่ซือเพราะว่าใครๆก็รู้เนาะคนที่อยู่ในสตูดิโอของเจ้าลู่ซือก็คือจะต้องใกล้ชิดสนิทสนมกับน้องเขาต้องได้เห็นน้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการแถลงหรือคำพูดใดๆจาก ทีมงานของในสตูดิโอเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เหล่าบรรดาแฟนๆนั้นแบบตั้งหน้าตั้งตาที่จะฟังกันก็คือตั้งใจเพราะว่ากังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องเจ้าลู่ซือที่ว่าป่วยนั่นเองนะคะทีนี้ทางด้านของเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะเหล่าบรรดาคอมเมนต์ทั้งหลายก็ทะลักทะลวงเข้าไปเลยประมาณว่านี่แล้วรู้หรือเปล่าว่าเจ้าลู่ซือนั้นรู้สึกไม่สบายตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไงนะคะก็คือมีการซักไซไล่เลียงเข้าไปที่สตูดิโอของน้องเจ้าลู่ซือเต็มไปหมดเลยค่ะก็ถามว่ามีคนมาตอบไหมบางบางคำถามก็มีนะแต่ว่าบางคำถามก็ไม่มีเพราะว่าบางคอมเมนต์ก็เป็นการถามเพื่อหาเรื่องเอาจริง <laughs> ถามเพื่อหาเรื่องนะคะประมาณว่าไม่เห็นเหรอว่าแบบศิลปินของคุณอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ขนาดนี้แล้วแล้วก็ต้องการออกซิเจนด้วยในกองถ่ายทำไมถึงไม่ดูแลให้ดีอะไรเงี้ยคือคือเห็นได้ชัดว่าเห็นได้ชัดว่าสภาพของน้องเจ้ารู้สึกไม่พร้อมที่จะที่จะทำงานอะไรประมาณนี้ควรจะให้ศิลปินพักผ่อนก่อนซึ่งก็เข้าใจได้นะคะกลุ่มบรรดาของชาวเน็ตเหล่านี้แต่ว่าคือการโพสต์แบบนี้เยอะๆมันก็เหมือนกับการไปตำหนิไปด่าสตูดิโอเอาง่ายๆเขาก็เลยไม่รู้จะตอบอย่างไรนะคะแล้วก็มีชาวเน็ตนะคะก็มีการไปค้นมาแบบว่าไม่นี่นานี่มันเป็นภาพเก่านะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วน้องเขาตั้งแต่อาการไม่ดีตั้งแต่ช่วงสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วไม่ใช่หรออะไรประมาณนี้นะคะก็เลยเกิดเรื่องราวกันอีกนะคะก็มีคนแม้กระทั่งไปนะคะไปไปส่องดูว่าตกลงแล้วน้องเจ้ารู้สึกไปแอดมิทที่โรงพยาบาลไหนไปหาหมอท่านใดอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความวุ่นวายระดับชาติกันเลยทีเดียว เป็นความวุ่นวายระดับชาติกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ก็คงจะข่าวข่าวก็คงจะไปถึงผู้ปกครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของน้องเจ้าลู่ซือก็เลยมีภาพออกมาให้หายกังวลบ้างว่าโอเค คุณพ่อคุณแม่นะคะ โดยเฉพาะคุณแม่คุณคุณพ่อนั้นก็คอยติดตามน้องเจ้าลู่ซืออยู่ตลอดเวลาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีการพูดถึงกันก็ทำให้คนนะคะคนนะคะก็เออค่อยๆคลำดาวลง เพราะว่าก็เห็นแล้วว่าน้องเจ้าลู่ซือคือสามารถจะเคลื่อนไหวได้แล้วนะเอออย่างเงี้ยมีมีสติแล้วนะคะ ส่วนทางด้านของสตูดิโอเองก็โดนดุนะคะ เพราะว่าเพราะว่าทางด้านเหล่าชาวเน็ตเนี่ยคือบางคนเขาก็บอกว่าสตูดิโอทำไมถึงไม่ถึงไม่แถลงการหรือว่าไม่เล่าเรื่องราวของเจ้าลู่ซือออกมาให้กับพวกเขาคือสาธารณชนน่ะได้ได้รู้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพวกเขาเป็นห่วงศิลปินนะคะ แล้วก็บอกให้สตูดิโอนั้นหยุดพูดจาไร้สาระได้ไหมเรื่องอื่นๆที่แบบไม่ได้อยากรู้อ่ะไม่ต้องพูดออกมาหรอกแต่ว่าอยากรู้เรื่องราวของอาการของน้องเจ้าลู่ซือแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเจ้าลู่ซือหรือเปล่านะคะ ก็เหล่าบรรดาแฟนคลับก็จะเรียกน้องเจ้าลู่ซือว่าเออโรสนะคะเรียกเหมือนดอกกุหลาบเนาะโรสโรซี่นะคะ ต่อมานะคะมันกว่านั้นอีกค่ะเพื่อนๆพอวันต่อๆมาเนาะอย่างช่วงแบบยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบก็เริ่มมีข่าวออกมาแล้วนะคะ คือเหมือนกับแบบมีคนก็บอกว่ามันเป็นข้อมูลลึกๆเลยนะเชิงลึกจากแบบเจ้าหน้าที่ของสตูดิโอของน้องเจ้าลู่ซือเลยประมาณแบบว่าคือเขาไม่ได้พูดเยอะใช่ไหมก็ทำให้คนไปสืบจากฝ่ายผลิตเออผู้ที่อยู่ในทีมงานฝ่ายผลิตของเรื่อง Almost Love อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้ข้อมูลมาอย่างน่าตกตะลึงค่ะ ก็เขาก็มาแชร์กันบนโลกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนาะแอดวานก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าปรากฏว่าไอ้ความยากลำบากนะคะ ที่น้องเจ้าลู่ซือได้เผชิญในครั้งนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเนื่องมาจากการจัดการที่มันวุ่นวายมากๆเลยนะคะ คือในระหว่างการถ่ายทำเนี่ยคือมีเหล่าบรรดาปาปาลัสซี่เออแล้วก็มีเหล่าบรรดาของเขาเรียกว่าอะไรคือคอยมาถ่ายรูปคอยมาติดตามนะคะทำให้น้องเจ้าลู่ซือเกิดความผวาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครอะไรบ้างเนี่ยนะคะมาอยู่รอบๆกองถ่ายคือแบบไม่ได้มีระบบ Security ที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บอกว่าบทละครที่น้องเจ้าลู่ซือได้รับนะคะ หลังจากที่เข้ามาทำการถ่ายทำแล้วคือมันต่างไปจากเวอร์ชั่นที่ได้ทำสัญญาเอาไว้นะคะ ตอนเซ็นสัญญาน้องเจ้าลู่ซือก็ได้อ่านไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีบอกว่าน้องอ่านไปกี่บทนะเพื่อนๆ เพียงแค่ว่าได้ได้อ่านไว้แล้วบ้าง เพียงแต่มันไม่เหมือน เออ เอาเป็นว่าไอ้ที่อ่านมานะคะ ตอนที่วันเซ็นสัญญากับโครงเรื่องที่เป็นบทละครเนี่ยค่ะ พอเข้าฉากมาจริงๆแล้ว อ้าว มันเปลี่ยนนี่หว่านะคะ ซึ่งจุดสำคัญเลยก็คือว่าในตอนที่น้องเจ้าลู่ซือนั้นนะคะ ตอนที่กำลังจะเซ็นสัญญานั้นตอนอ่านนะคะ โครงเรื่องมันมีการเน้นมาที่ตัวละครของ ของนางเอกที่น้องรับบทนี้มีความน่าตื่นเต้นมีแรงแบบเขาเรียกว่าแรงดึงดูดแล้วก็แรงแบบบันดาลใจที่เข้มข้นนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้มันก็เลยดึงดูดให้น้องเจ้าลู่ซือนั้นนะมาแสดงเรื่องนี้คือเซ็นสัญญาแต่พอเริ่มถ่ายทำปุ๊บนะคะมันมีจุดเปลี่ยนทางอารมณ์แล้วก็ความสำคัญในเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของดราม่าหลายหลายอย่างมันไม่มีฉากนั้นอยู่คือมันลดณจุดนี้แล้วไปเพิ่มในฉากอื่นขึ้นมาซึ่งคืออาจจะไปเน้นเออหวานว่ามันมีเน้นที่ดาราท่านอื่นด้วยอ่ะคือหมายความว่ามันมีดาราที่ investor เขาส่งเข้ามาในเรื่องนี้นะคะก็จะไปเพิ่มบทอะไรงั้นให้กับเหล่านั้นด้วยดังนั้นแล้วคือน้องเจ้าลู่ซือไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นของคนอื่นแต่น้องเขาพูดถึงในกรณีของน้องประมาณว่าคือมันลดลงในสิ่งที่มันจะสร้างให้ตัวละครที่เป็นนางเอกเนี่ยเติบโตขึ้นจากว่าในนวนิยายต้นฉบับหรืออะไรก็ตามนะคะทีนี้พอมันเปลี่ยนแล้วมันไม่มีเหตุผลของการเปลี่ยนคือบทละครน่ะมันก็เลยทำให้เส้นทางการเติบโตของตัวละครมีความกระจัดกระจายไปนะคะคือเออเราต้องเข้าใจน้องเจ้าลู่ซือว่าน้องเขาเล่นได้แบบอินกับทุกบทเนี่ยเพราะว่าน้องเข้าใจในความเป็นตัวละครทีนี้พอบทละครมันถูกเปลี่ยนไปเนาะมันเราไม่มันไม่มีเหตุผลรองรับของการแบบว่าเออการกระทำของนางเอกณจุดนี้หรือว่าตัวละครที่เข้ามาใกล้ชิดกับนางเอกแล้วเปลี่ยนไปแบบเนี้ยคือก็จินตนาการได้ถึงความผิดหวังของน้องเจ้าลู่ซือนะคะแล้วก็ความโกรธภายในที่ว่าเฮ้ยทำไมต้องให้เธอมารับบทบาทอะไรแบบนี้ด้วยนะคะก็เลยทำให้เกิดความกดดันความเครียดขึ้นมานะคะแล้วเขาก็เรียกนะคะเขาให้สมญานามของไอ้สคริปต์แบบเนี้ยคือบทละครที่มันไม่เหมือนกับตอนที่เซ็นสัญญาเนี่ยว่าเป็นสคริปต์แบบหยินกับหยางนะคะเพื่อนๆหยินหยางหยินหยางเอามาเปลี่ยนแบบสอดไส้เลยนะคะดังนั้นแล้วเรื่องนี้ค่ะก็เลยนะคะเพื่อให้ไอ้บทละครนี้มันกลับมาเป็นปกติแล้วก็ป้องกันไม่ให้ตัวละครที่นางเอกของพวกเรานั้นแบบเข้าใจอย่างลึกซึ้งอยู่แล้วนะคะแล้วมาเปลี่ยนไปอย่างไม่ระมัดระวังเนี่ยทางเจ้าลู่ซือจึงรวบรวมความกล้าหาญหลายครั้งเลยนะคะเพื่อที่จะไปสื่อสารกับผู้อำนวยการสร้างของละครเรื่อง Almost Love เลยค่ะเธอนั้นได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดอย่างจริงใจนะคะแล้วก็อธิบายถึงปัญหาที่มันมีในบทละครเนี่ยแม้กระทั่งนะคะผลกระทบด้านลบของปัญหาเหล่านั้นที่มีต่อคุณภาพของงานค่ะโดยหวังว่าจะส่งเสริมนะคะให้เกิดการอย่างน้อยแก้ไขบทละครในส่วนของของตัวละครของเธอนะคะเธอไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวละครของคนอื่นแค่ตัวละครของตัวเองค่ะแต่ใครจะคิดว่านะคะทางด้านของโปรดิวเซอร์ค่ะจะมีทัศนคติที่ไม่แยแสต่อคำแนะนำของน้องเจ้าลู่ซือเลยแล้วก็ใช้ข้อแก้ตัวต่างๆเพื่อจะหลบเลี่ยงนะคะไม่ทำตามที่ที่แบบได้น้องเขาได้ได้แบบให้เหตุผลไว้อะไรประมาณนี้ค่ะโดยที่บอกว่าไม่ได้หรอกเวลามันมีจำกัดไม่มีเวลาแล้วปรับอะไรไม่ได้แล้วแล้วนี่มันก็เป็นงานสร้างสรรค์ของผู้เขียนบทมันเป็นคนละแผนกกันผู้เขียนบทไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วและผู้กำกับก็เซ็นแบบว่ารับรอง บทละครนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจ้าวลู่ซือเธอไม่มีสิทธินะที่จะเข้าไปยุ่งค่ะ ก็ทำให้จ้าวลู่ซือนั้นรู้สึกผิดหวังมากเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องทำการถ่ายทำต่อไปตามไอ้บทบทละครแย่ๆเนี่ยด้วยความคับข้องใจแล้วก็ไม่เต็มใจค่ะ ดังนั้นทุกฉากของการถ่ายทำก็เหมือนกับความเจ็บปวดสำหรับตัวเธอนะคะทำให้ความกระตือรือร้นในการทำงาน แล้วก็ความอินความหลงไหลในงานสร้างสรรค์ของเธอในเรื่องนี้มันถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆ เกิดความกดดันทางด้านจิตใจของเธอซึ่งมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ โอ้โห ตายแล้ว โอ้ยสงสารน้องจ้าวลู่ซือมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้อันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะ มาเรื่องที่สองกันบ้างค่ะ มีหลาย ๆ เรื่องเกิดขึ้นกับน้องนะคะ นั่นก็คือผู้กำกับนั้นล่องหนไปเลย ไม่มีวิธีการสื่อสารเลยก็คือเหมือนกับแบบอืมเหมือนเหมือนแบบว่าไม่ไม่พูดคุยไม่สื่อสารอะไรกับน้องจ้าวลู่ซือนั่นเองค่ะ เพราะว่าจุดนี้ถ้าผู้กำกับนะคะ เป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าปัญหาของทีมงานมันก็ไปไกลสุดๆเลยละค่ะ เพราะว่านะคะการที่ไม่สื่อสารอย่างดีระหว่างนางเอกด้วยเออน้องจ้าวลู่ซือของเราเป็นนางเอก แล้วผู้กำกับล่องหนอย่างนี้นะคะ มันย่อมเกิดความยุ่งเหยิงแน่ๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือคุณเติ้งเคอร์เป็นหัวหน้าของผู้กำกับค่ะ คุณเติ้งเคอร์นั้นเขาก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีรางวัลการันตีมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าสำหรับในเรื่องนี้เขาดูเหมือนว่าไม่ค่อยเข้ามาที่กอง คือเขาเหมือนเป็นเออสสารอะไรบางอย่างที่ชาวเน็ตจีนนะคะ เขาใช้คำว่าระเหยอะเพื่อนๆ ระเหยในระหว่างการถ่ายทำคือมักจะไม่อยู่ในกองถ่ายเป็นเวลานานๆค่ะ คือเขาเป็นหัวหน้าชุดไง เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้กำกับกองหนึ่งกองสองกองสามอยู่นะคะ ส่วนคุณเติ้งเคอร์เองไม่อยู่ค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะ ประเด็นหลักๆ เช่นจังหวะในการถ่ายทำคำแนะนำในการแสดงให้กับนักแสดงนะคะ แล้วก็การแนะนำเอ่อแผนกอื่นนะอย่างเช่น สไตล์มุมกล้องเชิงศิลปะอะไรเงี้ยที่เขาควรจะควบคุมเพราะเขาเป็นหัวหน้าทีมนะคะ ล้วนเป็นเรื่องที่ขาดการติดต่ออย่างจริงจังมากๆเลย มันต้องเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะเพราะว่าระดับคุณเติ้งเคอร์เขาคงจะไม่แบบว่าไม่ไม่ประมาทเลินเล่ออย่างนี้นะคะ เพราะชื่อเติ้งเคอร์ไม่ได้ไม่ได้แบบสร้างมาง่ายๆ เพื่อนๆมันต้องเก็บสะสมประสบการณ์นะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะน่าสงสัยมากเลยค่ะ ดังนั้นแล้วก็แน่นอนว่านะคะ นักแสดงก็มักจะสับสนนะคะในฉากฉากหนึ่งแล้วหลังจากการถ่ายทำฉากหนึ่งเสร็จ พวกเขาก็ไม่รู้ว่าเออการแสดงของพวกเขานั้นมันตรงตามนะคะ สิ่งที่หัวหน้าผู้กำกับเนี่ยต้องการหรือไม่ค่ะ เนื่องจากว่าไม่มี feedback ไม่มีผลตอบรับอะไรเลยนะคะ เมื่อพบว่ามีปัญหาทางด้านการแสดงของนักแสดงเนี่ยมันก็จะต้องมีการบีฟกันใหม่ตรงนั้น แล้วก็มีการแบบว่าเออพูดจากันให้เข้าใจว่าต้องการแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็ได้ถ่ายซ่อมทันทีถูกไหมคะ แต่ว่ากองนี้ทำไม่ได้ เพราะว่านะคะแบบคุณเติ้งเคอระเหิดระเหยไป หาไม่เจอนั่นเองไม่มีใครสามารถจะตัดสินใจได้ด้วยนะคะต้องรอคุณเติ้งเคอเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่มันวุ่นวายในกองถ่ายขนาดนี้นะคะทางด้านของน้องเจ้าลู่ซือนั้นก็ยังกรุณานะคะช่วยพวกเขาแบบว่าก็คือให้ได้รับโอกาสในการลงนามโดยผู้อำนวยการใหญ่ที่เป็น investor ของเรื่องนี้นะคะเพื่อเป็นเกียรติให้แก่คุณเกาจงข่ายค่ะซึ่งเป็นกรรมการบริหารที่อุทิศตนแบบเงียบๆแต่จริงจังและมีความรับผิดชอบนะคะซึ่งคุณเจ้าลู่ซือเองนะคะก็เห็นว่าคุณเกาจงข่ายนั้นก็เป็นหนึ่งในทีมผู้กำกับเช่นเดียวกันแล้วเธอมีความทุ่มเทมากๆเลยเป็นผู้หญิงเนาะทำงานหนักแล้วก็ดูแลทุกคนในกองถ่ายเลยนะคะก็ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็เลยทำงานเหมือนเกรงใจท่านผู้กำกับท่านนี้คุณเก่านะคะจงข่ายแล้วก็ทำให้การดำเนินการถ่ายทำทำไปด้วยความยากลำบากนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถึงกระนั้นความปรารถนาดีแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรดีความพยายามอย่างสุดที่สุดแล้วของน้องเจ้ารู้สึกก็เหมือนจะเต็มไปด้วยความสูญเปล่าในที่สุดนะคะเพราะว่าเหล่าบรรดาลูกเรือเองก็ไม่ได้ตอบสนองคือเอาง่ายๆคือไม่ได้ให้ความเคารพกับคุณเกาจงข่ายมากเท่าไหร่เพราะว่าพวกเขาก็ต้องเคารพคุณเติ้งเคอถูกไหมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะคุณเจ้ารู้ซือถึงแม้ว่าจะแบบช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจคุณคุณเกาสักเท่าไหร่เนี่ยมันก็แบบไม่ได้ทำให้สถานการณ์ในกองถ่ายมันดีขึ้นนะคะคนคนเดียวทำอะไรไม่ได้เยอะหรอกเพื่อนๆค่ะดังนั้นคุณเจ้ารู้สึกของพวกเราก็เลยเหนื่อยล้าทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะในที่สุดก็หนักใจตรอมใจจนล้มป่วยในกองถ่ายไปเลยค่ะทีนี้พอน้องเจ้าลู่ซือนะคะป่วยจนถ่ายทำไม่ได้ก็เกิดความสับสนอลหม่านขึ้นอีกนะคะเพราะว่าทางด้านเอเจนซี่อะค่ะที่ร่วมทุนในเรื่องนี้เนาะพอทุกอย่างมันมันแบบว่าถ่ายทำต่อไปไม่ได้ก็กลายเป็นว่าผลักทุกอย่างมาให้กับเจ้าลู่ซือด้วยกลายเป็นว่าเจ้าลู่ซือนั้นถูกแบบว่าผลักมาอยู่แถวหน้าของผู้ที่จะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะจุดนี้นะคะชาวเน็ตก็มีการเปิดเผยตารางทำงานของน้องเจ้าลู่ซือที่ผ่านมานะคะก็เห็นได้ว่าน้องทำงานแทบจะทุกวันทำงานเหมือนเป็น robot หรือว่าเป็นเครื่องจักรกันเลยทีเดียวไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะทำงานต่อเนื่องทั้งปีแล้วก็ปกติแล้วเป็นอะไรที่ไม่เคยมีปัญหาในกองถ่ายไหนๆเลยนะคะเพิ่งมีในกองถ่ายเรื่องนี้เท่านั้นที่แบบเออน้องเขาดูสภาพค่อนข้างแย่สภาพแย่นั่นเองนะคะแล้วก็มีเรื่องนี้เท่านั้นที่น้องต้องใช้ออกซิเจนเพื่อที่จะให้ถ่ายทำต่อได้นะคะซึ่งจริงแล้วนะคะก็มีข้อมูลมาว่าน้องเขาต้องการหรือน้องเขาต้องใช้ออกซิเจนช่วยตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่แล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มต้นจากวันที่สิบสี่ธันวาคมค่ะจากนั้นก็ยาวมาเรื่อยๆจนกระทั่งไม่ไหวจริงๆคือวันที่แบบสิบเจ็ด สิบแปดนะคะต้องพาน้องเขาไปแอดมิดเข้าโรงพยาบาลนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าไม่ไปเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเจ้ารู้สึกไม่มีโอกาสได้หายใจแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเหมือนกับแบบไม่มีใครสนใจเลยว่าร่างกายของเธอนั้นน่ะมันถึงขีดจำกัดเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้พอ หลังจากมีข่าวการเจ็บปวดของน้องเจ็บป่วยเจ็บป่วยของน้องจ้าวลู่ซือนั้นนะคะ ออกมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเรียบร้อยแล้ว การดำเนินงานของบริษัทต่างๆเนี่ยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับละครเรื่องนี้รวมทั้งแม้กระทั่งการรับมือกับสถานการณ์นี้ของสตูดิโอนะคะ ทีมงานของน้องจ้าวลู่ซือเองก็ยิ่งแย่ลงไปอีกนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆประการแรกบัญชีเว่ยป๋อส่วนตัวของจ้าวลู่ซือนั้นนะคะ ถูกบล็อกเป็นช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เพราะว่านะคะเหมือนจะบล็อกเพื่อจะควบคุมทิศทางความคิดของความคิดเห็นสาธารณะที่จะมีคนเข้าไปแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ชาวเน็ตเขานะคะ ตีความว่ามีความ เอ่อ เขาเรียกว่ามีความกระตุ้นที่แบบว่าต้องการจะปิดพวกเขาจะปิดสถานการณ์ที่แท้จริงของอาของน้องจ้าวลู่ซือไม่ให้ใครรู้นั่นเองก็ยิ่งไปสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากในหมู่แฟนๆเลยนะคะ โอ้จริงทำทำไม เว้ยป๋อนี่มันเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าไปปิดไปล็อกอะไรไปบล็อกอะไรเงี้ยทุกคนต้องตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พบว่าทางด้านของน้องจ้าวลู่ซือนั้นป่วยหนักอยู่แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมาแบบเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าพูดพูดอะไรเป็นการ calm down เอ่อเป็นการให้แบบว่าให้รู้ว่าอยู่ยังไงอะไรประมาณนี้คือไม่ให้มีการสื่อสารกับเหล่าแฟนคลับด้วยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ลดความไว้วางใจของเหล่าแฟนคลับลงไปค่ะ คือเหมือนกับไม่เชื่อใจเหล่าบรรดาคนที่อยู่รอบข้างของน้องจ้าวลู่ซือด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะทำอะไรกับน้องหรือเปล่าน้องเขาแบบเอออยู่ในสภาวะอะไรยังไงนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ ยังไม่หมดนะคะ พอเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นคือตอนนี้น้องจ้าวลู่ซือยังไม่ได้มีโอกาสมามาเจอกับเหล่าแฟนๆ โดยการพูดคุยผ่านผ่านการไลฟ์หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ก็จะมีข่าวลือมากมายแม้กระทั่งเรื่องราวของน้องเขากำลังประสบภาวะซึมเศร้าอยู่นะคะแล้วไอ้คนที่มันขึ้นมาประกาศข่าวนี้ระเบิดตู้มออกมาว่าน้องจ้าวลู่ซือนะ น่าจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วล่ะ นั่นก็คือปาปาลัสซี่ชื่อดังที่ชื่อว่าหลิวต้าชุยนะคะ ซึ่งในห้องไลฟ์ของคนคนนี้ค่ะ ก็ทำให้แบบพอพูดออกมาประเด็นนี้ปุ๊บนะคะ ความคิดเห็นของประชาชนก็ระเบิดพุบพุบพุบขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนด้วยความที่อย่างที่บอกคือสตูดิโอของจ้าวลู่ซือทีมงานเองก็รับมือกับเรื่องราวนี้ได้ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวลือมันก็เลยไปไปอย่างรวดเร็วค่ะ ทีนี้ข่าวที่ว่าภาวะซึมเศร้ายังไม่ได้มีการพิสูจน์ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ตอนนี้มันก็แบบดังขึ้นมาภายในชั่วข้ามคืนนะคะ มีการแบบพูดกันไปถึงว่าโอ๊ยจ้าวลู่ซือเหรอเป็นโรคซึมเศร้ามาตั้งนานแล้วเนี่ยเออตอนนี้มันคงกำเริบขึ้นบาบาบานะคะ ซึ่งจริงแล้วเหล่าบรรดาของชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งรวมหวานด้วยหวานหวานอยู่กลุ่มนี้คือหวานไม่เชื่อว่าน้องเขาเป็น ก็ยังบอกว่าเฮ้ยจะมาเชื่อมั่นได้ยังไงว่าน้องเขาว่าจ้าวลู่ซือเป็นอะไรแบบนี้นะคะไม่ไม่น่าจะเป็นเพราะว่าน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยเขามีวิธีการรับมือกับสภาพอารมณ์แล้วก็น้องเขาอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้ไม่น่าจะมากัดกร่อนน้องจนทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้แต่ณจุดนี้คือมันเป็นข่าวลือเท่านั้นนะเพื่อนๆยังไม่ได้มีการยืนยันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะคะจากนั้นนะคะก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะโผล่ทะลุแบบปลายนวมออกมาประมาณว่าโอ้ยนี่เป็นเรื่องฮือฮาอะไรของจ้าวลู่ซือเนี่ยนี่เป็นกลอุบายทางการตลาดใช่ไหมล่ะเรียกร้องความสนใจทำคอนเทนต์ละสิเพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาก็บอกว่าภาพลักษณ์ของจ้าวลู่ซือนะคะที่มีต่อเหล่าบรรดาสาธารณชนทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือจ้าวลู่ซือเต็มไปด้วยความร่าเริงมองโลกในแง่ดีเท่านั้นแล้วก็ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีเออจะมาเป็นโรคซึมทรงซึมเศร้าอะไรแล้วก็แบบเออป่วยคนเรามันป่วยได้อะไรประมาณนี้นะคะก็บอกว่านี่อาจจะเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งของผู้ที่ต้องการจะสร้างประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อให้แบบเออเกิดเขาเรียกอะไรเกิดเกิดคลื่นอะคลื่นถาโถมเข้ามาเพื่อจะแบบส่งให้ละครเรื่องนี้ Almost Love นั้นดังมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่พวกเราคงไม่มีใครซื้อมั้งอีกกลุ่มนี้นะคะตอนนี้บอกได้เลยวุ่นวายมากๆเลยนะคะไอ้ข่าวลือเรื่องของภาวะซึมเศร้าของน้องจ้าวลู่ซือตอนนี้มันแพร่กระจายไปทั่วเลยยังไม่รู้เลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จนะคะแต่ว่าก็เป็นการนำความกดดันอย่างหนึ่งนะคะมาให้กับแบบเหล่าบรรดาแฟนๆด้วยที่มีความวิตกกังวลนะคะรวมทั้งปัญหาอื่นๆซึ่งอยู่เบื้องหลังของวงการบันเทิงนะคะออกมาตีแผ่สู่สู่โลกโซเชียลมีเดียก็กระตุ้นให้เกิดความคิดไปเรื่อยๆค่ะจินตนาการอันลึกซึ้งของผู้คนนะคะก็ดูเหมือนว่าภายหน้านะคะภายแบบเบื้องหน้าที่มีความสวยงามดูหรูหราอะไรแบบนี้นะคะศิลปินเองอาจจะต้องได้รับแรงกดดันทางทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างรุนแรงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องราวของการสภาพการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานก็ควรจะดีต่อสุขภาพแล้วก็เป็นมิตรนะคะกับเหล่าบรรดาศิลปินด้วยพวกเขาก็ทำงานหนักเช่นเดียวกันนะคะต่อมานะคะก็อาจจะมีคนถามแอดวานว่าอ้าวแล้วผู้หัวหน้าผู้กำกับอะคุณเติ้งเคอเป็นไงบ้างจะลอยตัวหรออะไรประมาณนี้นะคะไม่นะตอนนี้เขาก็โดนโดนเปิดลานรถทัวร์เต็มเลยนะคะก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆคลับของน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยแหละค่ะก็เข้าไปโอ้โหแสดงความคิดเห็นในแพลตฟอร์มนะคะเว่ยป๋อของคุณเติ้งเคอเองแล้วก็ทางด้าน Official ของเรื่อง Almost Love เองอะนะคะก็ในเมื่อมีชื่อของผู้กำกับเติ้งเคอนะคะมาข้องเกี่ยวเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณชนค่ะพื้นที่แสดงความคิดเห็นนะคะของ คุณเติ้งเคอเนี่ยเต็มไปด้วยแฟนๆของน้องเจ้าลู่ซือไปแสดงข้อความโกรธนะคะแล้วก็ขอให้เติ้งเคอนั้นนะขอโทษด้วยแล้วก็ขอให้ให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลแก่เจ้าลู่ซือด้วยค่ะมีทั้งคอมเมนต์แบบแบบดีๆก็มีนะประมาณแบบว่าช่วยออกก็ช่วยกรุณาออกมาอธิบายหน่อยว่าทำไมฝ่ายบริหารของเนี่ยฝ่ายผลิตอะไรแบบเนี้ยทำไมถึงได้ทำอะไรจนวุ่นวายจนน้องโรซี่มีความทุกข์ทรมานมากมายขนาดนี้หรือไม่ก็ประมาณว่าพวกคุณนี่ดุร้ายมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะจงใจแบบว่าจะทำให้น้องเจ้าลู่ซือนั้นจะตายเลยใช่ไหมอาการของเจ้าลู่ซือสาหัสมากนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าอย่ามาตั้งใจปิดบังข้อมูลใดๆทั้งสิ้นแล้วก็อย่ามาเพิกเฉยต่อชีวิตแล้วก็ความตายของนักแสดงด้วยนะของศิลปินอะไรแบบเนี้ยเออจะมาปล่อยให้สถานการณ์เลวร้ายลงไม่ได้นะอะไรก็ว่าไปนะคะแรงอยู่ในตอนนี้นะคะคุณเติงเคอก็ตกอยู่ในภาวะของโดนแรงกดดันมหาศาลเลยค่ะที่จีนมีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนนะเพื่อนๆ ก็โดนหนักอยู่แต่ไม่ได้โดนทุกคนนะคะคือไม่ได้โดนทั้ง หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนแต่ว่าก็โดนเยอะอะเอาง่ายๆค่ะก็เขาก็คงจะรู้สึกหนักใจนะคะแล้วเขาเองก็เปลี่ยนลายเซ็นในชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกันเลยค่ะคือเขานั้นนะคะก็เอาเอ่อโปสเตอร์อะไรแบบเนี้ยคือของเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น May the World Be นะคะอะไรเงี้ยขึ้นมาคือผลงานของคุณเติ้งเคอตอนนี้เขากำกับอยู่หลายเรื่องเพื่อนๆเขาก็เอาโปสเตอร์ของเรื่องอื่นๆขึ้นมาบ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะเอามาลดความดุเดือดแต่จริงๆแล้วตอนนี้ยังดุเดือดอยู่นะเพื่อนๆแล้วก็มีชาวเน็ตบางคนถึงกับขั้นไปแบบพิมพ์ประมาณว่านี่เมื่อไหร่คุณจะเลิกแบบละเลยนะคะเหล่าบรรดาของกองถ่ายแล้วก็นักแสดงของกอง Almost Love อะไรแบบนี้ค่ะทีนี้หลังจากนั้นนะคะเหตุการณ์ต่อมาก็คือการที่ชาวเน็ตนะคะก็ไปเปิดค่ะลานรถทัวร์ให้กับเจ้าลู่ซือสตูดิโอนะคะไปที่ทีมงานเจ้าลู่ซือที่ดูแลน้องเจ้าลู่ซืออยู่ประมาณว่าทำงานให้เป็นมืออาชีพหน่อยนะคะแล้วก็จะให้น้องทำงานแบบตลอดทั้งปีเลยร่างกายมันจะไหวได้ยังไงนะคะเพราะว่าคือจิตใจแล้วก็ร่างกายมันจะต้องมีเวลาที่ได้รีแลกซ์พักผ่อนบ้างไม่อย่างนั้นก็จะเต็มไปด้วยความกดดันแบบนี้แล้วถึงแม้ว่าบางครั้งร่างกายจะแข็งแกร่งเนี่ยแต่ว่าถ้าจิตใจไม่ไหวมันก็ช่วยเหลือไม่ได้จริงๆเพราะว่าศิลปินเองก็เป็นแค่คนธรรมดานะคะรถทัวร์ก็ไปโอ้โหค่ะเรียกได้ว่าไม่ไม่เฉพาะรถมีไอ้นั่นด้วยมีเครื่องบินด้วยพร้อมจะ landing ตลอดเวลาไปนะคะแล้วก็แบบจัดการด่าแบบเอาง่ายๆด่าสุดๆเลยนั่นเองนะคะมันก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะเอาละค่ะเรื่องราวแบบนี้เนาะพวกเราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารอละกันนะคะว่าทางด้านของน้องเจ้าลู่ซือนะจะแบบอาการดีขึ้นจนหายสดใสเป็นปกติเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ทุกคนก็อยากจะให้น้องเจ้าลู่ซือนั้นมีทีมงานที่มีคุณภาพนะคะดูแลน้องดีๆแล้วก็เห็น เห็นถึงความสำคัญของสุขภาพโฟกัสที่ตัวน้องจ้าวลู่ซือเป็นที่หนึ่งก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ไม่เฉพาะเรื่องราวของเงินทองอะไรแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะสายเกินไปนั่นเองนะคะ ทุกคนก็อวยพรขอให้จ้าวลู่ซือนั้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็กลับมายืนที่หน้าจออีกครั้งหนึ่ง สามารถนำความสุขแล้วก็ช่วงเวลาที่น่าประทับใจมาให้พวกเราต่อไปได้นะคะ โอ้โหเป็นก็เป็นห่วงน้องนะ แต่ว่าเพื่อนๆค่ะทุกคนต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ หวานเห็นแฟนคลับที่เมืองไทยบางคนก็โอ้โหแบบคอมเมนต์กันเหมือนกับแบบโอ้ฟาดฟันสุดๆเลยนะคะ แล้วก็แบบโวยวายสุดๆใจเย็นๆต้องตั้งสตินะคะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราต้องรอติดตามข่าวข่าวนะคะ จนไม่ใช่เกิดความเครียดในในหัวสมองของเราเองนะคะ เราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ทุกอย่างตอนนี้ทุกอย่างดูว่าจะดีขึ้นน้องจ้าวลู่ซือก็กำลังพักผ่อนอยู่ แล้วก็ได้แบบว่ามีคุณหมอแล้วก็มีที่ปรึกษามีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณคุณพ่อเองก็อยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนสนิทอะไรทุกอย่างก็อยู่รอบๆตัวของน้องจ้าวลู่ซือด้วยนะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามข่าวต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวใดๆอัปเดตเกี่ยวกับน้องจ้าวลู่ซืออีกเดี๋ยวหวานจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ